มีสิ่งหนึ่งที่ขับเคลื่อนให้ผมพูดเรื่องนี้ ผมเห็นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาและได้เจอกับตัวเอง ทั้งผ่านทางคำสอนที่ผมเคยถูกสอนมาและวิธีที่ใช้ในการเผยแพร่อิสลาม ผมเห็นผู้คนโกหกเกี่ยวกับอิสลามเยอะมาก และมีหลายคนที่พยายามอธิบาย หรือพูดเรื่องศาสนาอิสลามรวมถึงการปกป้องศาสนา โดยบอกว่าไม่นะศาสนานี้เป็นศาสนาที่คนเข้าใจผิดมากที่สุด ศาสนานี้เป็นศาสนาแห่งสันติใจกว้างอดทน เต็มไปด้วยความรัก ซึ่งมันถูกเข้าใจแบบผิดๆ มันไม่เกี่ยวกับความรุนแรงอะไรเลย และตัวผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมรู้จักชุมชนนี้ดี ผมรู้ว่ามันไร้สาระมาก ผมรู้ดีว่าศาสนานี้เต็มไปด้วยความเกลียดชังและไม่ยอมรับผู้อื่นไร้ความอดทนไม่ใจกว้าง เต็มไปด้วยคำโกหกการคุกคามข่มขู่
แล้วมันมาจากไหน ตำนานแบบนี้มาจากไหน
ความจริงแล้วในช่วงเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแรก มันเป็นเรื่องปกติที่มุสลิมจะภาคภูมิใจในความจริงที่ว่าอิสลามเป็นศาสนาที่เติบโตขยายตัวไปยังดินแดนต่างๆอย่างมากมาย โดยไม่มีใครออกมาพูด โอ้ไม่ไม่ไม่นะ นายเข้าใจผิดเพื่อนที่กล่าวว่าเราเป็นศาสนาแห่งสันติ ในชุมชนมุสลิมจะไม่นิยมพูดกัน แต่ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ มีองค์กรอิสลามแห่งหนึ่งในตะวันออกกลาง ได้ร่วมมือกับประเทศมุสลิม เริ่มออกมาผลักดันแนวคิดที่ว่าอิสลามกำลังถูกคนบางกลุ่มทั่วโลกบิดเบือนทำให้คนเข้าใจผิด เพราะจู่ๆคนก็มีความรู้เกี่ยวกับอิสลามรวดเร็วมากขึ้น โลกได้เชื่อมต่อใกล้ชิดกันมากขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่สองประเทศต่างๆ มีการพูดคุยกันในระดับนานาชาติ เช่นในสหประชาชาติ ทำให้ผู้คนเริ่มสังเกตเห็นอิสลามนั้น แตกต่างจากวัฒนธรรมอื่นๆที่เคยต่อสู้กันและสร้างสันติภาพกัน แต่อิสลามจะเด่นชัดในด้านความรุนแรงอย่างต่อเนื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนและการค้าทาส ในเวลานั้นยังมีหลายประเทศมุสลิมค้าทาสอย่างถูกกฎหมาย ผู้แทนจากซาอุดิอาระเบียเดินทางไปอเมริกาพร้อมกับทาสของเขาอยู่เลย ทำให้ผู้คนตั้งคำถามเกี่ยวกับอิสลามมากขึ้นผู้แทนอิสลามจึงมารวมตัวกันและก่อตั้งแนวคิดที่ว่า เราต้องลุกขึ้นมาปกป้องศาสนาอิสลามและต่อสู้กับภาพลักษณ์ที่คนรับรู้อิสลามนั้นโหดร้ายชั่วร้าย พวกเขาจึงเริ่มพูดกัน อิสลามเป็นศาสนาแห่งสันติ แต่ในตอนแรกเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะโกหกผู้คนและบอกว่าอิสลามเป็นศาสนาแห่งสันติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยพวกเขาได้กล่าวคำอธิบายว่า ใช่แน่นอนอิสลามมีสงครามความขัดแย้งและการสู้รบ แต่การกระทำเหล่านี้เรามีเป้าหมายเพื่อให้เกิดสันติภาพภายใต้อิสลามสู่โลกมนุษย์ แต่ต่อมาเรื่องเล่าเหล่านี้ได้บิดเบือนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มีบุคคลสำคัญที่ต้องรับผิดชอบต่อคำบิดเบือนในเรื่องนี้ นั่นก็คือจอร์จ ดับเบิลยู บุช ซึ่งในโลกมุสลิมก็ไม่ได้ชื่นชอบเขาเท่าไหร่ หลังจากเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ตัวเขาได้ออกมากล่าวว่าอิสลามเป็นศาสนาแห่งสันติในคำพูดสุนทรพจน์ อิสลามถูกเข้าใจผิดชาวมุสลิม ไม่มีความผิดอิสลามเป็นศาสนาแห่งสันติจริงๆ เขาพูดประโยคนี้เพื่อให้คนอเมริกันใจเย็นลงและไม่ไปต่อต้านมุสลิมในอเมริกา แต่สิ่งนี้กลับช่วยเผยแพร่แนวคิดที่ว่าอิสลามเป็นศาสนาแห่งสันติ วลีนี้จึงได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง และหลังจากนั้นโอบามาก็ออกมากล่าวต่อไปว่า มุสลิม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รักสันติ อิสลามคือศาสนาแห่งสันติ แต่ในความเป็นจริงชัดเจนมากว่าไม่ใช่ ในช่วงครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาโดยเฉพาะ ยี่สิบห้า ปีหลัง เราพบแนวคิดแปลกประหลาดที่ว่าอิสลามคือศาสนาแห่งสันติ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นกว่าพันปีไม่มีใครเสนอแนวคิดโง่ๆแบบนี้เลย อิสลามคือศาสนาแห่งสันติ จริงๆแล้วมีสองอย่าง ตามที่มูฮัมหมัดกล่าวไว้ในฮะดิษ ได้ยืนยันว่าเขาถูกส่งมาโดยอัลเลาะห์เพื่อต่อสู้กับผู้คน จนกว่าพวกเขาจะกล่าวยอมรับไม่มีพระเจ้าอื่นใดควรค่าแก่การสักการะบูชานอกจากอัลเลาะห์ และเขาคือศาสนทูตของอัลเลาะห์ นั่นจึงเป็นหน้าที่ของเขา ประการที่สอง นี่คือหนึ่งในแหล่งอ้างอิงที่ผมชอบมากคืออิบนุคันดูน เขาเป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ในยุคกลาง ถูกยกย่องว่าเป็นบิดาผู้บุกเบิกสังคมวิทยาในปัจจุบัน ได้เขียนหนังสือชื่อมุกัดดิมะ ซึ่งสรุปวัฒนธรรมต่างๆเอาไว้จนถึงยุคปัจจุบัน เขาเขียนชัดเจนว่าอิสลามแตกต่างจากศาสนาคริสต์และยิวอย่างสิ้นเชิง เพราะอิสลามเป็นศาสนาสากลที่มีเป้าหมายโดดเด่นมาก ที่ต้องการขยายอำนาจอิทธิพลออกไปทั่วโลก และที่สำคัญ ทั้งประมุขของรัฐก็ต้องเป็นประมุขของทางฝั่งศาสนาด้วย ที่เรียกว่าคอลีฟะห์ เขามีหน้าที่เผยแพร่ศาสนาจะรับอิสลามด้วยความเต็มใจหรือด้วยการบังคับ และนี่คือเรื่องเล่าทั่วไปในหมู่มุสลิมด้วยกันเอง จนกระทั่งศตวรรษที่ผ่านมาสิ่งต่างๆเริ่มบิดเบือนเพี้ยนแบบแปลกประหลาด และผมก็เป็นคนหนึ่งที่มาอยู่ที่นี่ เพื่อต่อสู้กับความบิดเบือนนั้น